น้ำมันก๊าซมีชื่อทางเคมีว่าเคโรซีน เป็นของเหลวใส มีกลิ่นฉุน เป็นสารไวไฟ นิยมนำมาใช้งานเป็นเชื้อเพลิง ตัวทำละลายในอุตสาหกรรม ยาฆ่าแมลง สี การกำจัดคราบสกปรกต่างๆ เป็นต้น ในกรณีที่ต้องการใช้งานซีลยางฟองน้ำที่ต้องสัมผัสน้ำมันก๊าซที่อุณหภูมิสูง 200 องศาเซลเซียส แน่นอนว่าหากคุณเลือกใช้ยางฟองน้ำ NBR ที่มีความสามารถในการทนน้ำมันก็จริง แต่ก็จะมีปัญหาในเรื่องของอุณหภูมิ เพราะยางฟองน้ำ NBR สามารถทนอุณหภูมิได้สูงสุดเพียง 120 องศาเซลเซียสเท่านั้น หรือจะเลือกใช้ยางฟองน้ำซิลิโคนที่มีคุณสมบัติเด่นในเรื่องของการทนความร้อน แต่ก็จะมีข้อจำกัดไม่ทนน้ำมัน เพราะยางฟองน้ำซิลิโคนจะเกิดการบวมเมื่อสัมผัสน้ำมัน แล้วควรเลือกยางฟองน้ำแบบไหน ถึงจะทนทั้งน้ำมันก๊าซและความร้อนสูงได้ด้วยในขณะเดียวกัน ซาปองเราขอแนะนำยางฟองน้ำซิลิโคนเกรด QO ซึ่งเป็นยางฟองน้ำเกรดพิเศษ Oil Resistant ของทางแบรนด์ซาปอง ที่มีการพัฒนาปรับปรุงสูตรยางฟองน้ำซิลิโคน ให้มีความสามารถในการทนความร้อนสูงสุดถึง 270 องศาเซลเซียส อีกทั้งยังทนน้ำมันได้เทียบเท่ากับยางฟองน้ำ NBR อีกด้วย และที่ซาปอง เรามีบริการรับผลิตซีลยางฟองน้ำซิลิโคนเกรด QO หลากหลายหน้าตัดตามความต้องการใช้งานของคุณ เนื้อยางฟองน้ำ closed cell ผิวภายนอกปิดเรียบสนิท กันอากาศ น้ำ ฝุ่น มีความยืดหยุ่น คืนตัวได้ดี ไม่เสียรูป ทำหน้าที่เป็นซีลได้อย่างยอดเยี่ยม เหมาะมากสำหรับการนำไปใช้เป็นซีลตู้อบที่ต้องสัมผัสน้ำมันก๊าซ หรือซีลยางทนความร้อนสูงที่ต้องสัมผัสน้ำมัน หากคุณกำลังมองหาซีลยางฟองน้ำทนความร้อนสูงและทนน้ำมัน สามารถปรึกษาได้ที่ซาปอง ผ่านช่องทาง LINE Official Account @PTIRubber หรือโทรหาเราตรงได้ที่เบอร์ 022577154 หรือเบอร์ 0863077319 เราพบกันใหม่ EP ถัดไปเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ยางฟองน้ำได้ที่ซาปอง